สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดใน game อะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมโอ้ช่วงนี้โควิดมันระบาดนะฮะพวกเราจะต้องมารักษาสุขภาพของตัวเองน้องๆคนไหนที่วางเข้าของแบบเลี่ยราดเกะกะก็เก็บให้เรียบร้อยอ่ะเราเอาขยะทิ้งกันดีกว่านะครับดูสินี่โอ้โห ทิ้งเลย ใส่ถังขยะอ้าวไป นี่ อันนี้เป็นกระดาษที่ม้วน ที่แบบขยำขยำนะทิ้งใส่ขยะเลยอย่าวางเรี่ยราดแบบนี้นะอันนี้ก็กล่องทิชชู่เปล่าวะเนี่ยไอ้กล่องขนม โอ้โหดูสิโอ้ย แก้วน้ำอัดลม นี่ดูพิซซ่าเหลือด้วยกินทิ้งกินขว้างเอาละ อะไรคราวนี้ก็เก็บของให้เรียบร้อยนะขยะทิ้งหมดแล้วคราวนี้เอาของมาเก็บเสื้อแขวนไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวโควิดถามหานะท่านผู้ชม นี่เสื้อแขวนดีๆ เออ วางให้เป็นระเบียบนะฮะนี่วางใส่ไปเออ นี่วางเลย ชุดก็ใส่ให้ ให้เป็นระเบียบนี่วางอันนี้ กล่องใส่ดินสอเอาวางเอ้าใส่ตรงไหนเออเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้เราจะมาทำความสะอาดโน้ตบุ๊กกันดีกว่านะ น้องๆยังมีโน้ตบุ๊กอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่ค่อยใช้แล้วนะอ้าว ฉีดฆ่าเชื้อโควิด อืมอันนี้ตัวแหล่งแพร่เชื้อเลยนะถ้าใช้กันหลายคนนะ อ่ะ เช็ดตรงนี้ด้วยเออ นี่ใส่แจ๋ว เอาละตอนนี้ก็กระเป๋ากระเป๋าทำอะไรอะ เออ เก็บอ๋อนี่ไงนะท่านผู้ชมน้องๆเวลาออกจากบ้านหรือว่าจะไปไหนอย่าลืมใส่ หน้ากากอนามัยด้วยอ่ะเอาขยะไปทิ้งกันดีกว่าไป เรียบร้อย ทิ้งเสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะมาทำความสะอาด มือกันนะน้องๆบางคนยังล้างมือยังไม่เป็นเลยเดี๋ยวเชื้อโรคนะโควิดมันจะเข้ามาได้นะก็พยายามเอ้าโฆษณาเฉยเลย <laughs> ของฟรีก็อย่างนี้นะต้องมีโฆษณาเอ้า นี่ล้างมือก่อนล้างด้วยน้ำสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สบู่เหลวหรือว่าเจล ล้างไปเลยขัดด้วยถ้ามีแปรงขัดก็ขัดเลย มันจะทำให้สะอาดมากยิ่งขึ้นอ่านี่ขัดแบบนี้ ขัดเสร็จแล้วก็ต่อไปก็เป็นการ อะไรเรียกถูมือใช่ไหมถูฝ่ามือนี่อ่า เอามือมาขยำขยำแบบนี้ ถูกันไปถูกันมา ให้เป็นฟอง ไงต่อวะ เออนี่ ซอกนิ้วด้วย อย่าลืมซอกนิ้ว เสร็จยัง โอ้โห นานเหลือเกินฮะ รับรองโควิดตายแน่ๆ เอ้าต่อเลย นี่ เอาแบบว่าเอามือคว่ำเทินกันแบบนี้นะฮะ เอ้าอันนี้ท่าอะไรเนี่ย มีท่าหลายท่าเหลือเกิน โอ้โห แบบนี้ด้วยเหรอ รับรอง ปลอดจากเชื้อโควิด เอ้า ล้างมือได้แล้วนะฮะ นานเกิน เรียบร้อยยัง เรียบร้อย เห็นไหม เช็ดด้วย อ่า เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม โอเค คราวนี้ก็มาทำแต้มกัน เก็บอะไร เก็บ เก็บให้หมดใช่ไหม เขาว่าเก็บตัวอักษรให้หมดแล้วกัน เออ เออ ใช่ไหม เก็บไปเลย <laughs> เก็บทำไมวะเนี่ย เออ พอเก็บปุ๊บ มันก็จะแต้มก็จะลงไปเรื่อยๆใช่ไหม เออ จนกว่าจะเสร็จนะฮะ อันนี้เป็นการฆ่าโควิดหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือการล้างมือกับการใส่แมสนะฮะ น้องๆ โอ้โห เอ้า เมื่อไหร่จะจบวะ <laughs> มันขึ้นมา เอา เอากดไปเรื่อยๆ อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หมด ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้หมดละ ใกล้จะประสบผลสำเร็จแล้วครับ นี่ โอ้โห อ้าว เรียบร้อย เย้ ยกมือด้วย โอ้โห เรียบร้อย จบการศึกษานะฮะ อันนี้น้องๆ หลายคนคงจะอยู่บ้านนะฮะ เรียนออนไลน์กันใช่ไหม ก็ดูอะไรแบบเพลินๆ สนุกๆ สักหน่อยนะ อาจจะเป็นเกมไร้สาระ แต่ก็มีประโยชน์นะ ซ่อนไปด้วย เอ่อ ประโยชน์ก็คือการล้างมือการใส่แมสนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับพี่อู๊ดด้วย เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ